สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเชอรี่ค่ะ ในวิชาวิทยาการคำนวณของพี่ๆม สาม นั่นเอง วันนี้เรายังอยู่กับหน่วยที่สองนะคะ ชื่อหน่วยว่าความน่าเชื่อถือของข้อมูลค่ะ เรามาดูมาตรฐานก่อนเลยนะคะ มาตรฐานว สี่จุดสอง ค่ะ เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบนะคะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ และการสื่อสารในการเรียนรู้การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ รู้เท่าทันและมีจริยธรรมนั่นเอง ตัวชี้วัดค่ะ ว สี่จุดสอง ม สามทับสาม ค่ะ ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ วิเคราะห์สื่อและผลกระทบ จากการให้ข่าวสารที่ผิด เพื่อการใช้งานอย่างรู้เท่าทันนะคะ และจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ การบอกขั้นตอนนะคะ การสืบค้นเพื่อหาแหล่งข้อมูลด้วยอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองจ้า เรายังอยู่กับหน่วยที่สองนะคะ อย่างที่คุณครูเคยพูดไปเลยว่าในหน่วยที่สองเนี่ยเราจะประกอบไปด้วยกันสามหัวข้อใหญ่ๆนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือการสืบค้นเพื่อหาแหล่งข้อมูลค่ะ หัวข้อที่สองการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล และหัวข้อสุดท้ายก็คือการรู้เท่าทันสื่อ เรายังอยู่กับหัวข้อที่หนึ่งนะคะ การสืบค้นเพื่อหาแหล่งข้อมูล ในสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงประโยชน์และโทษนะคะ ของการใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหม ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่หัวข้อนี้อยู่ แต่เราจะพูดถึงคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ ในการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหากันเลยว่า คุณธรรมจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นระบบเครือข่ายขนาดใหญ่เนาะที่เกิดจากการที่เราเชื่อมต่อเครือข่ายขนาดเล็กๆเนี่ยจำนวนมากๆเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ เมื่อมีระบบเครือข่ายเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารกับผู้อื่นผ่านระบบเครือข่ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราติดต่อสื่อสารกันได้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราอะอยู่ในสังคมใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะเรียกมันว่าสังคมในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเมื่อเราอยู่ร่วมกันเป็นสังคมปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราควรมีไม่ว่าจะสังคมในโลกอินเทอร์เน็ตหรือสังคมในชีวิตจริงเราเนี่ย สิ่งที่ควรมีที่สุดนั่นก็คือมารยาทและกฎกติกาของสังคมนั่นเอง ใช่ไหมคะ เหมือนง่ายๆเลยยกตัวอย่างถ้าเป็นบ้านเราก็มันก็จะต้องมีกฎกติกากฎจราจรอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยไฟแดงต้องหยุดนะไฟเขียวถึงจะไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งในโรงเรียนก็จะมีกฎกติกาข้อบังคับต่างๆที่เขาสร้างกันไว้เพื่อให้เราได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเป็นระเบียบวินัยนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้พอเราพูดถึง คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็จะมีหลายหลายอย่างเนาะ หลายอย่างหลายอันเลยแหละ แต่วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู ทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะจ๊ะ ซึ่งความจริงมันมีอีกเยอะเลยนะ มีอีกหลายอย่างเลยที่ให้เด็กๆค้นคว้าดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู หก ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกเลยที่สำคัญเลยก็คือการใช้ถ้อยคำที่สุภาพ การที่เราเนี่ยจะสื่อสารกับใครสักคนบนโลกอินเทอร์เน็ตอะค่ะ เราก็ต้องคำนึงเสมอว่าเฮ้ยคนที่เราสื่อสารด้วยเนี่ยเขาเป็นใคร ถึงแม้ว่าการสื่อสารเนี่ยมันจะไม่เห็นหน้าก็ตามใช่ไหมคะ เราก็ต้องคำนึงว่าเฮ้ย เขาก็มีตัวตนนะ เขามีความรู้สึกนะ เขาอ่านข้อความเราแบบเนี้ย เขาจะรู้สึกยังไง แม้กระทั่งอะเอาง่ายๆเลยเหมือนตัวอย่างที่ครูส่งให้ดูก็คือ ถ้าครูจะโพสต์ทวงงานเด็กนักเรียนเนี่ย ในกลุ่มกลุ่มส่งงานเนี่ยกลุ่ม Facebook เนี่ย ระหว่างอันที่ตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนคะ เราเหลือเวลาเรียนอีกไม่กี่ครั้งแล้ว ใครรู้ตัวว่ายังไม่ส่งงานชิ้นไหน ให้รีบทยอยนำมาส่งครูภายในสัปดาห์นี้นะคะ อย่างนี้ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่ง กับตัวอย่างที่สอง พวกมึงคะ ส่งงานค้างกันด้วยค่ะ จะแจกสูตรแล้วนะเว้ย อ่ะ เด็กๆรู้สึกว่าระหว่าง ระหว่างอันที่หนึ่งกับอันที่สองอ่ะ เราเป็นคนเป็นผู้ฟังอ่ะ เป็นคนอ่านอ่ะ เราอยากได้ยินประโยคไหนมากกว่ากัน ใช่ไหม มันก็ต้องเป็นอันแรกเนาะ มันก็รู้สึกดีกว่า โอ้โห ทำไมครูพูดแบบนี้วะ ไม่โอเคเลย อะไรอย่างเงี้ย ขู่ครูน่ากลัวจังเลยใช่ไหม นี่แหละการใช้ถ้อยคำที่สุภาพก็ถือว่าเป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะคะ ในการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเอง ข้อสองค่ะ ปฏิบัติตามกฎกติกาและมารยาทที่แต่ละเว็บไซต์เขากำหนด แน่นอนว่าแต่ละเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดของเขา เช่น ยู เอ่อ ถ้าเป็น YouTube เขาก็จะบอกว่า ห้ามโพสต์คลิปที่มันเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับอันตรายอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งภาพโป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ให้โพสต์ หรือแม้กระทั่งใน Facebook ก็ตาม ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในกลุ่มกลุ่มใด เช่นเราอยู่ในกลุ่มของขายต้นไม้ แล้วเขาก็จะมีแบบว่ามีกฎกติกาก่อนเข้าจะไปในกลุ่มเนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าไปในกลุ่มเขาจะมีกฎมาเลยว่า เขาห้ามอะไรบ้าง ให้ ให้ทำอะไรบ้าง ให้โพสต์ได้เฉพาะซื้อขายต้นไม้เท่านั้น ถ้าใครแชร์ ไลฟ์สดขายเสื้อผ้า ไลฟ์สดต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับต้นไม้ คุณจะถูกแบนทันทีแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละ อันเนี้ยก็คือ กฎกติกาที่แต่ละเว็บไซต์เนี่ยเขาตั้งขึ้นมา มันก็เหมือนในชีวิตจริงเราก็คืออย่างเราอยู่โรงเรียนเราก็มีกฎกติกา เราก็บอกว่าอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงผมยาวต้องรวบผมนะ ห้ามปล่อยผมสยายอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือกฎกติกา แต่ละที่เขาก็จะมีกฎของเขา ในอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกัน ในโลกอินเทอร์เน็ตเขาก็จะมีกฎกติกาของเขาแบบนี้เหมือนกันนั่นเอง นะจ๊ะ ข้อสามค่ะ ให้เครดิต แหล่งที่มาข้อมูลเสมอเมื่อมีการนำข้อมูลผู้อื่นมาใช้ เมื่อเรานำข้อมูลของคนอื่นมาใช้อะค่ะ ไม่ว่าข้อความนั้น อ่า ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ เสียง หรือวิดีโอต่างๆเนี่ย เราต้องให้เครดิตเขาอะค่ะ เพื่อเป็นการให้เกียรติเนาะ ให้เกียรติเขา แล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิของเขาด้วย เรานำข้อมูลเขามาใช้เนี่ย โห โดยที่ไม่ ไม่บอก ไม่บอกก่อนอะ ไม่ขออนุญาตเขา หรือแม้กระทั่งไม่ให้เครดิตเขาเนี่ย มันก็เหมือนไปขโมยอะ ขโมยสิทธิ อ่า ขโมยลิขสิทธิ์เขามาค่ะ อ่า ดูตัวอย่างอย่างเช่น รูปเมื่อกี้ที่คุณครูเอามาเนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะมีบอกว่า เฮ้ย เอามาจากที่มาจากเว็บไซต์นี้นะ อ้างอิงจากเว็บไซต์นี้ และคุณครูคนนี้เป็นคนรวบรวมมาแบบเนี้ย อันนี้คือการให้เครดิตอย่างหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่สี่ ไม่แชร์ข้อมูลผิดๆ หรือภาพที่ไม่เหมาะสม การแชร์ข้อมูลที่มันผิดๆอะค่ะ หรือภาพไม่ที่ไม่เหมาะสม เช่น เอ่อ ภาพ ภาพคนเสียชีวิตอะค่ะ ที่ไม่มีการเซ็นเซอร์เนี่ย ใน เฟซบุ๊ก อย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห คนนี้โดนรถสิบล้อชนอย่างเงี้ย ขาไปทาง แขนไปทาง หัวไปทาง ลูกตาไปทางอย่างเงี้ย โอ๊ย แล้วเรากำลังกินข้าวอยู่ แล้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาแล้วเจอแบบเนี้ย รู้สึกยังไง สนุกไหม คนแชร์ไม่ได้คิดอะไร หรือแม้กระทั่งแชร์ด้วยความสนุก ความคึกคะนอง แต่คนที่เห็นเนี่ย เขารู้สึกดีไหม เขาโอเคด้วยไหม เขาไม่โอเคเนาะ มันเป็น มันก็ถือว่าเป็นการที่แบบ โอ้โห มันก็ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ การที่แบบ หืม เห็นอะไรแบบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปตัวอย่างนี้หน่อยละกัน
ดูดิ เขาบอกว่าทามะนาวรักษามะเร็งได้ โอ้โห อย่างนี้ต้อง แล้ว
เวลาเจอข่าวในโซเชียล เรามักจะแชร์โดยไม่คิด แต่ถ้าคิดสักนิด ความจริงอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
การรักษามะเร็งตามหลักวิชามหาบำบัด ค้นพบว่าการใช้มะนาวทาที่ผิวหนัง จะช่วยดึงแร่ธาตุในอากาศ ให้ซึมซับผ่านผิวหนัง สลายมะเร็งได้โดยตรง สถาบันชีวอนามัย ได้ใช้มะนาวทาทดลองกับนักบินอวกาศแล้ว ได้ผลเยี่ยมทุกราย แต่สถาบันยาได้ทำการปกปิด เพราะกลัวว่าจะเสียผลประโยชน์ คนรู้ความลับ วิธีรักษามะเร็งง่ายๆแบบเนี้ยนะ ต้องช่วยกันกดแชร์กันต่อๆ
ไปด้วยนะ <laughs> แชร์กันเรื่อยๆเลยน้องรับรองได้เลย เป็นมะเร็งแค่นี้ใช้มะนาวทาแป๊บเดียวก็หายเชื่อพี่ครับน้อง ไปกับพี่ไปตลาดซื้อมะนาวกันน้อง ไปตลาดน้อง
ไม่น่าจะจริงนะ แต่ไม่เป็นไร เราแชร์ไปแล้ว ขำๆ
ไม่ขำ แม่เปิ้ลเป็นมะเร็ง
คิดก่อนแชร์
เป็นไง เด็กๆดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไง ถ้าสมมติว่ามันมีคนแชร์ว่า เฮ้ย เอายาตัวนี้ผสมกับยาตัวนั้น เอายาตัวนี้ผสมตัวนู้นผสมกัน แล้วรักษามะเร็งได้ แล้วเราเห็น เฮ้ย ญาติเราเป็นมะเร็งอะ เราลองทำดีกว่า เราไปซื้อยาตัวนั้นตัวนี้มาผสมผสมผสมกัน แล้วเราเอาให้ญาติเราทานอะ แล้วถ้าเกิดว่าทานไปแล้วอะ เขาเสียชีวิตอะค่ะ เขาไม่ได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง เขาเสียชีวิตจากยาที่เราผสมให้อะ ที่เราไปเห็นใน ในโลกอินเทอร์เน็ตอะ แล้วเราคิดว่า เฮ้ย เออ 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 ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ย ไม่เสียหาย ลองทำดูดีกว่าว่าใช้ได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมว่าการที่มันแบบว่าเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลว่า เฮ้ย แชร์มาจากใครอะ คนนั้นเป็นใคร มีผลวิจัยรองรับไหม มันน่าเชื่อถือหรือเปล่าอะ มันส่งผลเสียยังไง เห็นไหมคะ มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่แชร์ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันจะเป็นเรื่องจริงเสมอไปอะค่ะ ข้อมูลที่เป็นเท็จมันก็มีเยอะเท่ากับข้อมูลที่เป็นจริงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดให้ดีก่อนจะแชร์อะไรนะคะ หรือแม้กระทั่งรูปภาพก็ตามที่รูปภาพที่มันไม่เหมาะสมอะ ก็ไม่ต้องไปแชร์ เห็นแล้วก็จบเลื่อนผ่านไปอย่างนี้นั่นเองนะจ๊ะ ข้อที่ห้าค่ะ ไม่สร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น เอาง่ายๆ สมมุติว่าอันนี้ยังไม่พูดถึงอินเทอร์เน็ตนะ พูดถึงที่โรงเรียน ทุกโรงเรียนอะ มันต้องต้อง มันจะต้องมีไอ้เพื่อนที่เป็นประเภทแบบว่าพูดมากๆ ไอ้เพื่อนที่เป็นแบบขี้บ่น หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่แบบว่าชอบแกล้งอะ โอ๊ย เห็นทีไรเจอทีไรก็ต้องแกล้ง แกล้งคนนั้นที แกล้งคนนี้ที หรือพูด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 ไม่หยุดเนี่ย รำคาญไหม มันน่ารำคาญเนาะ แต่ว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เหมือนกัน การสร้างความรำคาญให้แก่ผู้อื่นอ่ะ มันก็ไม่แตกต่างจากพฤติกรรมที่เราเจอแบบนั้นหรอก แต่บางทีอ่ะเราอ่ะสร้างความรำคาญโดยที่เราไม่รู้ตัว เช่นอะไร เดี๋ยวเราไปดู
มาเล่นเกมกัน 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 รู้ยังว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไง อย่าชวนถ้าเขาไม่เล่น
ตั้งสติ
เป็นไง น่ารำคาญไหม มันต้องมีอ่ะในยุคหนึ่งอ่ะ โอ้โห Candy Crush เอย ฟาร์มเอย ที่เพื่อนๆจะส่งข้อความมาเนี่ย เชิญชวนให้เล่นเกมมั่งแหละ ขอชีวิตมั่งแหละ ส่งชีวิตให้มั่งแหละ โอ้โห กดเข้าไปใน Facebook เพื่อจะเข้าไปอ่านข้อความอ่านแจ้งเตือนที่เป็นแบบว่ามีการคอมเมนต์คุยกัน ไม่เจอจ้ะ เจอแต่เรื่องเกม น่ารำคาญไหม มันน่ารำคาญเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ควรสร้างความรำคาญให้แก่ผู้อื่นนั่นเอง อ้าว มาดูตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ตัวอย่างสุดท้ายก็คือไม่ละเมิดสิทธิและไม่กลั่นแกล้งผู้อื่น ในปัจจุบันเนี่ยโอ้โห ในโลกอินเทอร์เน็ตอะมีเยอะมากเลย เช่น พวกคุณนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลาย เนี่ยเอารูปดารามาข่าวดารามาปุ๊บเนี่ยเอาละโอ้โหนักเลงคีย์บอร์ด ฉันนอนอยู่ใต้เตียงดาราฉันรู้ คอมเมนต์กันสนุกปากเลย เป็นไง เจอฟ้องกันที ฟ้องล้านคนละล้านคนละล้าน จุกจ้า ขอโทษเอ่ยกระเช้าเอ่ยวิ่งแทบไม่ทัน เห็นไหมคะว่า เนี่ยเราอะความสนุกปากของเราอะมันเกิดผลเสียอะไร แม้กระทั่งถ้าเกิดว่าลองมองง่ายๆ มองว่าเป็นเราอะเราเป็นเป็นคนโดนอะคนนั้นก็ด่า คนนี้ก็ด่า คนนี้ก็ด่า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 โดยที่เขาไม่รู้ความจริงด้วยซ้ำอะว่าเป็นยังไง เขาด่าเพียงเพราะว่าเขาเห็นว่าคนนั้นด่าเราแบบนี้ เขาก็รุมด่าเราแบบนั้นแบบนั้นเงี้ย สุดๆ ทรมานมากใช่ไหม หรือแม้กระทั่งถ้าใครๆเอ่อถ้าเด็กๆเคยเห็นข่าวนี้นะ ข่าวเนี้ยคือโดนแอบถ่ายบน บี ที เอส นะ ผู้ชายคนเนี้ยเขาเป็นช่างแอร์ ช่างทำงานแอร์ เกี่ยวกับแอร์ แล้วเขาต้องออกเหล็ก แล้วรองเท้าเขาเนี่ยเป็นรู เป็นรูทั้งสองข้างเลย แล้วมีผู้หญิงคนนึงแอบถ่าย แอบถ่ายผู้ชายคนเนี้ย แล้วบอกว่าที่รองเท้าของเขาอะซ่อนกล้องเอาไว้ดูใต้กระโปรงผู้หญิง ให้ระวังกันหน่อยนะ โอ้โห ผู้ชายคนนี้แบบว่าเครียดเลย เพราะว่ามันเห็นหน้าด้วย ถ่ายรูปประจานไม่ได้เห็นแค่รองเท้านะ เห็นหน้าเขาด้วย เขาไม่ได้ทำอ่ะ เอ้ย ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ เอารูปเขาไปโพสต์ประจานเสียหายๆอ่ะ ใครเห็นเขาก็มองว่าเขาเป็นโรคจิตเป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วไม่เกี่ยวเลย เขาโดนเหล็กที่ออกเนี่ยกระเด็นใส่รองเท้า รองเท้าเขาก็เลยขาดเป็นรู เป็นไง กระเช้าดอกไม้ กระเช้าแบนวิ่งแทบไม่ทันเลย ถามว่าขอโทษ มาขอโทษตอนนี้มัน มันกลับคืนได้ไหม ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วอะ สายตาที่ทุกคนมองเราอะว่าเฮ้ย ไอเนี่ยโรคจิตอย่างเงี้ย มันกลับคืนได้ไหม ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วมันกลับมาไม่ได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไร ก่อนจะโพสต์ จะ จะพิมพ์อะไรเนี่ย ให้ตั้งสตินิดนึงนะคะ นี่แหละ ครูก็ยกตัวอย่างเป็น หก ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะว่า อ่า คุณธรรมจริยธรรมนะคะ ของการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย หลักๆ หก ข้อก็ตามนี้เลย ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกัน คุณครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ยลองยกตัวอย่างคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมาอย่างน้อยสักคนละห้าข้อละกัน ว่าเอ๊ะ นอกเหนือจากที่ครูยกมาเนี่ย หก ข้อเนี้ย มันยังมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่เธอ เออ อันนี้ก็น่าสนนะอะไรอย่างเงี้ย ลองอย่างอ่ายกตัวอย่างเช่นบอกว่าไม่ควรบอกข้อมูลส่วนตัวลงในอินเทอร์เน็ต เช่นแม้กระทั่งการโพสต์เบอร์โทรอะค่ะ คือใน Facebook เราอย่างเงี้ย เรามีเพื่อนเยอะแยะ ซึ่งหนึ่ง ซึ่งในนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่คนสนิทอะ เป็นใครบ้างก็ไม่รู้ แล้วเราไปโพสต์เบอร์โทรเราในนั้นน่ะ แล้วก็มีคนโทรเข้ามา โทรเข้ามาโรคจิต โทรเข้ามารบกวนเราอย่างเงี้ย เราจะเนี่ย อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ยกตัวอย่างมา ว่าคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย นอกจาก หก ตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปเนี่ย มีอะไรอีกบ้าง เด็กๆลองยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็เอา เอ่อ เขียนใส่สมุดเนาะ แล้วก็มาส่งในแชท เอ่อ ในกลุ่ม Facebook ของเรานั่นเองนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ